สวัสดีครับเดือนพฤษภาคมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในคลิปรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม ในเดือนนี้นะก็จะมีทางด้านของดาวพระศุกร์พระเกตุพระอาทิตย์นะครับที่จะทำการย้ายเรือน3ดวงนะครับ3เรือนนี้ ในแต่ละลัคนาราศีเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเนี่ยติดตามชมในคลิปได้ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมนะครับครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตและทีมงานเพื่อที่จะได้มีกำลังใจดีๆเนี่ยในการทำคลิปครั้งถัดไปด้วยครับ เมื่อทำแต่กรรมดีเรื่อยๆไปจนเคยชิน แล้วกรรมชั่วมันก็จะละไปเองโดยไม่รู้ตัว หลวงปู่เทศเทศรังสีครับ ลัคนาราศีตุลนะครับในเรื่องของการงานเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าอึดอัดนะยังอึดอัดอยู่ยังเหนื่อยอยู่ยังเต็มที่ใน เรื่องราวต่างๆอยู่ เรียกได้ว่า ทั้งปัญหาจากเนื้องานนะครับที่ลุมเข้ามาถึงตัวเนี่ยบางทีทำงานอยู่อย่างนึงนะครับก็จะมีงานอื่นๆเพิ่มขึ้นมาซ้ำแล้วซ้ำอีกเพิ่มแล้วเพิ่มอีก อารมณ์ประมาณแบบนี้นะครับยังเป็นในลักษณะแบบนี้ไป แต่มองว่าถ้าเอาคำว่า งานที่มาเพิ่มเติมเพิ่มเติมแบบไม่หยุดอย่างนี้นะ ก็จะดีขึ้น นะจะเบาลงประมาณสักกลางๆเดือนไปก่อนหลายๆอย่างก็จะเบาลง แต่ความเข้มนะความอึดอัดภายในองค์กรเองอารมณ์แบบนี้เนี่ยยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับแถม งานเก่าๆเนี่ยนะครับที่เคยทำจบลงไปแล้วเดี๋ยวก็ต้องขุดมาแก้ไขขึ้นมาอีกนะในเดือนพฤษภาคมแต่มองว่า เรื่องของงานที่ขุดขึ้นมาเนี่ยนะเขาเรียกว่า ขุดของเสียเจอช่องโหว่เจอจุดที่ผิดพลาดที่ตัวเองคิดไม่ถึงอยู่ดีๆพอมาเข้าสู่พฤษภาคมก็เจอพอเจอปุ๊บขุดออกมาแก้ไขพอแก้ไขก็เคลียร์ให้จบเรียกว่าจบขาดเลยนะเขาเรียกว่าเคลียร์ขาดไม่ต้องเอากลับมาทำใหม่อีกครั้งแล้วนะครับอารมณ์ประมาณแบบนี้ ทีนี้เนี่ยนะครับ งานพอมันหนักนะ อารมณ์คนมันก็หงุดหงิดด้วยพออารมณ์คนหงุดหงิดด้วยเนี่ยเขาเรียกว่าผ่านไปซะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยนะครับ แล้วเดือนนี้เนี่ยพอสภาพแวดล้อมนะภายในองค์กรรู้สึกอึดอัดหนักเหนื่อยมีปัญหา มันจะเป็นในส่วนของอารมณ์ค้างแหละนะครับดึงเอาของเก่าขึ้นมาคิดมาทบทวน พออารมณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นมาเดี๋ยวมีตัวยุอีก ถ้ามีตัวยุเกิดขึ้นนะเขาจะยุแบบ ไปสมัครงานที่ใหม่ดีกว่าออกดีกว่าอะไรอันเนี้ยนะ แล้วพอเราออกตามคำเขาไอ้คนยุมันไม่ออกนะ มันอยู่ต่อนะครับ เพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องนี้เอาไว้ด้วยเรียกว่าเดี๋ยว รอดาวดีๆโคจรเข้ามาให้เห็นก่อนนะครับหรือว่าถ้าจะออกเนี่ย ไปสมัครงานก่อน ไปสัมภาษณ์งานได้งานใหม่ก่อนตกลงกับที่ใหม่ก่อนจะเริ่มวันไหนอะไรยังไงเนี่ยนะ แบบเนี้ย ค่อยออกนะครับไม่ใช่ออกแบบหุนหันพลันแล่นเพราะว่ามันมีตัวยุส่งเข้ามานะอย่าลืมว่าตัวยุมันไม่ออกนะมันอยู่ต่อ มาดูว่าพอไปเริ่มที่ใหม่นะอันนี้เป็นอีกกลุ่มละไปเริ่มที่ใหม่ดีไหมนะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชะตาชีวิตแล้วหรือยัง ไปเห็นดาวพระพฤหัสนะครับ ดาวพระพฤหัสเนี่ยเขาเรียกว่า เข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับแต่เป็นปุตตะในเรื่องของปุตตะคือสิ่งใหม่ของใหม่นะสภาพแวดล้อมใหม่ๆ ก็ต้องตอบว่ามีเกณฑ์ดีนะครับมีเกณฑ์ดีที่จะ เริ่มใหม่เริ่มต้นใหม่นะครับแต่ อย่างที่บอกแหละนะครับว่าให้ได้ที่ใหม่ก่อนแล้วค่อยไปเริ่มไม่ใช่พอบอกว่ามีเกณฑ์ดาวดีเข้ามาแล้วจะรีบเริ่มในเดือนพฤษภาคมเลยอันนี้ยังไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเดือนพฤษภาเนี่ยเป็นในอารมณ์ดาวที่โคจรนะครับโคจรเข้ามาว่า อยู่ในช่วงยาวๆนะครับของชะตาเพราะว่าพระพฤหัสเนี่ย ยกขึ้นมา ในเดือนของการเริ่มต้นเนี่ยอยู่ไปจนถึง ประมาณกันยาเลยนะเพราะนั้นพฤษภามิถุนา นะครับเรื่อยไปจนถึงกันยาเนี่ยยังมีโอกาสอยู่โอกาสดีๆยังมียาวๆอยู่นะ พอเริ่มใหม่นะครับไม่ว่าจะเริ่มต้นงานในสถานที่ใหม่หรือว่า รูปแบบงานที่มีเข้ามางานตัวใหม่ๆเนี่ยที่มีเข้ามาเนี่ย มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นนะครับเพราะนั้นของใหม่จัดว่าเป็นของที่ดีทั้งหมดนะครับของชาวลัคนาราศีตุลเพราะว่าดาวของการเปลี่ยนแปลงต่างๆนานาเนี่ย มันยังคงมีเข้ามา ดาวของการเปลี่ยนแปลงของตุลก็คือดาวมฤตยูนั่นเองนะที่เล็งลัคนาเข้ามาเนี่ย แต่ในอารมณ์ ช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับ จากที่เคยว่าเปลี่ยนตัวเองเหมือนเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างนะมันเริ่มหยุดนิ่งแล้วไงพอเริ่มหยุดนิ่งแล้วเดี๋ยวก็จะมา เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วว่าเรื่องการเงินต่างๆแล้วนะครับการเงินก็จะดูว่ามันจะมีเกณฑ์ ที่จะต้อง ระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะครับบางครั้งเนี่ยมันจะดูเริ่มนิ่ง ถ้ากลุ่มของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับตั้งแต่พฤษภานี้เป็นต้นไปนะฮะก็ต้องทำบัญชีดีๆจัดการบริหารทางการเงินให้ดีๆมากมากหน่อย ถ้ากลุ่มของ งานประจำนะครับก็เริ่มประหยัดหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่า มีตัว มากระตุ้นให้ความนิ่งเนี่ยนะโคจรเข้ามาถึงการเงินของชาวตุลเรื่อยๆแล้วนะครับ แต่ก็นำดาวเสียนะมาเป็นดาวดีได้ก็คือว่าเริ่มเก็บไงครับเป็นเดือนของการเริ่มเก็บเริ่ม save สะสมอดออมพอเก็บ save สะสมอดออมแบบลืมๆไปเนี่ยนะเดี๋ยวระยะยาวๆเขาเรียกว่าจะได้เงินก้อนใหญ่กลับมาเป็นกอบเป็นกำจากเงินสะสมของชาวตุลนั่นเอง ต่อกันเลยนะครับ เรื่องของ ตัวเรานะคือชาวตุลกับ หัวหน้างานแล้วกันนะครับ ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะ ขัดแย้งนะขัดแย้งในแนวความคิด หรือว่าพูดอะไรไม่ค่อยเข้าหูไม่ลงเอยกันไม่ลงรอยกัน นะเดี๋ยวผ่านไป กระทบกับเรื่องงานอีกนะครับ ก็อย่าลืมนิ่งๆไว้นะครับยอมกันไว้จะได้ อยู่กันอย่างยืดยาวนะครับมีความสุขในองค์กรของเราเนี่ยแหละต่อไป เพราะอะไรล่ะเพราะว่าดาวเนี่ยนะไปโคจรเห็นเลยนะครับว่า เดี๋ยวพอ มีตัวยุเข้ามาอารมณ์หุนหันพลันแล่นเดี๋ยวเราอยู่ดีออกนะสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ ใจเย็นๆไว้ก่อนนะครับชาวตุล ระหว่างเรากับ บริวารล่ะ ระหว่างเรากับ บริวารเนี่ยก็ถือว่ามีเกณฑ์ดีอยู่นะครับมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้อย่างดีนะฮะเห็นดาวพระพฤหัสเนี่ยนะดาวเดิมเลยไปอยู่ในภพปุตตะนะปุตตะคือบริวารลูกน้องลูกจ้าง ดีอย่างไรล่ะก็คือได้คน ฉลาดได้คนเก่งแล้วนะครับมีปัญญาความรู้สามารถเคลียร์ปัญหาอะไรต่างๆของเราได้หมดทำให้เราได้ดีแต่ดื้อนะครับแต่ดื้อ ก็เรียกว่าถ้าเราจะมอบหมายงานอะไรให้เขาเนี่ยก็ปล่อยอิสระเขาไปเลยนะไปจ้ำจี้จ้ำไชไปบอกทุกอย่างอันนี้ไม่ดีนะปล่อยอิสระไปเลยเผลอๆผลงานที่เราปล่อยให้เขาทำ โดยการที่เราแบบ บอกไปในช่วงแรกๆว่าต้องทำอะไรอย่างไรเดี๋ยวเขาไปแก้ไขปัญหาต่อได้เองและผลงานออกมาดีเกินที่เราจะคาดคิดเอาไว้อีกด้วยครับ สุขภาพกันบ้างนะครับเป็นอย่างไร ในเรื่องของสุขภาพของชาวตุลเองเนี่ยนะก็มองว่าเกณฑ์การที่จะ เป็นหายหายนะป่วยอยู่ดีก็ป่วย อะไรแบบเนี้ยเริ่มเบาลงและเริ่มทุเลาลงแล้วนะครับแต่ คำว่าป่วยเนี่ยมันยังคงอยู่นะครับเพราะมีเกณฑ์การเจ็บป่วยหรือว่า ทำอะไรผิดพลาดนะจากตัวของชาวตุลเอง เดือนนี้ถือว่ายังเป็นเดือนที่ พบยานะเดินเข้าออกโรงพยาบาลได้นะครับ ระมัดระวัง อีกสักเดือนแล้วกันนะครับพฤษภานี้เดี๋ยวพอเข้าสู่เดือนหน้าเนี่ย ก็จะเริ่มดีขึ้นและสุขภาพจะเริ่มกลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งครับ เรื่องของความรักกันบ้างนะครับ ความรักนี่ก็ เห็นดาวแรงๆเนี่ยนะอย่างดาวมฤตยูยังโคจร เข้ามาถึงตัวอยู่พอมฤตยูโคจรเข้ามาเนี่ยเรียกว่าใครที่เกิดในราศีตุล นะครับ หลายๆคนเนี่ยรักกันอยู่ดีๆอยู่ดีก็เลิกรากันไปนะในช่วง จังหวะเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวมีดาวตัวอื่นอีกมากระตุ้นอีก พอมากระตุ้นนะทำให้มีเกณฑ์มีทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงกับคู่ครองคนรักของ ชาวตุลเองได้นะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเดือนพฤษภานี้นะรู้สึกจืดจางหน่อยแล้วกันในเรื่องของความรักรู้สึกไม่อยากมีรัก เซ็งเบื่ออยากอยู่คนเดียวปัญหาเยอะงานก็หนักนะอารมณ์ประมาณแบบนี้เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปหลายๆอารมณ์นะมาทำให้เรื่องของความรักนั้น มีปัญหาได้แล้วกันนะอันนี้คือคนที่มีครอบครัวแล้วมีคู่ครองแล้วอยู่ด้วยกันนะอารมณ์นี้แต่ถ้า คนโสด ถือว่านะครับมีเกณฑ์ยังมีเกณฑ์ดีอยู่แหละนะที่จะมีคนนั้นเข้ามานะครับแต่เราจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งบางทีต้อง อาศัยเพื่อนช่วยก็ได้นะครับตัวเพื่อนเข้าประสานนิดนึงว่า ให้ความรักมันเกิดขึ้นนะแม่สื่อแม่ชักอารมณ์แบบนี้ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาให้กับทุกๆลัคนาราศีทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จปลอดภัยจากพยันอันตรายมีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวยมั่งคั่งตลอดทั้งปี 2564 นี้เลยครับ